ไห้คอยดิงลำข้างตูแล้วจึงคอยจ้าย่ำเมื่อสามีเจ้ากัทำกันมาเมื่อยให้หีจัดแต่งป่าหาเขาสูกินให้คอยทำสีหน้าบาจาคำมวนยาได้เฮ็ดหน้าบูดบึงีหายสิแลนกายเจ้าเอ้ยอันหนึ่งทำของพันญานั้นร่วมกันมีหายางเพื่นปทานมาใบก็เป็นหนาื่อเอาขอหนึ่งนั้นให้หูจักเบียกบานตกแต่งการเฮือน ให้เจ้ามีเพียโอดสูอันเย็นเศ้าถึงเมื่อย่ำเรงหูให้พัดทูทวนทีให้จัดดีเหียบหอยแกงก่อยแตงคัวบ่ให้ผวเดือดห่อนการแตงแง่ายเนแต่การจําเป็นเกิดผู้ไพต้อง่อที่สเมื่อหนาพัดทําจาตานกาวให้หูจักเ้าพี่น้องสองข้างฝ่ายผูัวบ่ให คืนหยาบซาบาทีสามีให้คิดซ้มมาขีกันเข่าไปมาให้ถามข่าวยาได้คิดหมดตื่นหันข้างห่างนี้เห็นบามีเงินเดวสีดื้อเนวก็บ่เมนมีก็ปั้นแบ่งให้โตเจ้าให้แบ่งปั้นจึงสีคือคนไก่ไทยเดียวของเมญาฟูมุ้งเมป้าก็โดยลามลางกัน ยาได้คิดสันสันเห็นแต่ทางโตให้มีใจกาโดนหน้าหากเผาพุ่งฟันเสื่อย่ำมื่อมีความหอนเจ็บเป็นไข้ป่วยให้ช่วยกันคิดแกหักษาใบยยาได้ยาำมือโตไก่เล่าเท้าโตไก่เล่าข้าวขึ้นภาคทินก็ดีก็ให้คิดทำหูจดหม้หน่อยส่งไป ໃຫ້ມີໃຈແພກກວ້າງສັດຊື່ທືທຳຢ່າໄດ້ມີໃຈໂກດໂລບລວງໄດ້ດຽວຍາມເມື່ອທ່ຽວໄປດິນຊານຊານບ້ານຍາໃຫ້ເຈົ້າຫາເຄື່ອງຕອນຍໃຫ້ໃມືຫືຄືແມ່ດຽງບາງເກີດກັບຄິງໃຫ້ເຈົ້າຈยງນົບນັບຖືດືນໃຫ້ຄິດຈຳແຍງຍານສົມພັນຜູຍາຢດคິດຍາບຊາທັ เสือหุ่นเดียวเจ้าเอ้ยขั้นไปเที่ยวทางนี้พาปูนี้จอมนักปัดาพาองค์ประกาศใบพาเป็นแก้วแกน,นข้นกอดที่สามตามหลัง้ทยพาท้ำซ้อนสีส่สองใจให้คิดลองคองประสงค์ต่างโตผู้หัวให้มีใจนักแนนสาจริงลิดเดียวใจย,ยาได้คิดกอมขิ่งใส่สู่หว่วมนอนยาได้มีใจหยอ นําໍาຊາຍຄວນອืນໃຫ້ຈົ້າສົ້ມຊືນດວຍພົวแກวแຮงต้นຢາໄດคิดโລບດี่ยวเขาສีบ้าສາານແມ່ນສີງາําປอินก็จะยິินดีด้วยหมຄວນเอาາຈິກวໃຫเขาສົມພົวສີອາຍປຕ้าາຍທົກຍາກแຂນก็ไม้มันັນຕต่างຕ່ພวອนี้ີ້ แม่นสิทุกยาก่ายเขินขาดได้ง่ายก็ดีแม่นสิจนเงินค้าขาดเขินของใสกอย่ามีใจเดียวง้อแง่ผีเมียมีก็ให้เป็นเมียแท้แทเสมื่อเยียหูเจ้าเอ้ยยาใดเป็นเมียเดียวกระทำเป็นได้ย่างไปผู้เที่ยวซองนี้ผัวสิถิมสู่คนบอยาแล้วบ่ควรทำตนให้เป็นไปในทางสัวควรที่สั์สื่อตังสิบังเมียนโมผูวา ไผบก่กลัวบาปหายหลบลายทางกามนาม้ำสกุลของมันสิตามลุ่งคุ้งพืน้นไผบ่อยินดีด้วยลอมมันพ่อสะนอนยมีแต่ผู้คิดลาปล่อยไม้ยมันหางีผู้อักทีเป็นพี่น้องก็เพียนเล่าอายคนผ้าให้พุ่งสกุลตำสูนได้ห่างขั้นไผเป็นแนวนี้เพิ่นบายิ่งใจเดียวเที่ยวทางสินโมเมนพญาแถนอยู่ฝ่าเห็นหนาทมนำได ขั้นบาตายจากศาตินี้ได้ไปเกิดในน้าโลกโตกอยู่ในโลกกาบาปกรรมนําใส่เพื่อนบาเป็นแสนห่อนค้าม้อนพระเจ้ากาวเดี๋ยวเบิงลาวลาดินตายแล้วพระตาวพื้นเจ้าเอ้ย